อ่าโอเค KIERA ค่ะวันนี้มามีร่วมงานอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ก็วันนี้ได้มาร่วมงาน performance ของเอ่อ Hip Hop International นะคะ เอช เอช ไอ ค่ะ
วันนี้เรามาโชว์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้มาโชว์เป็นเอ่อ guest show guest performance เลยค่ะ ใช
Performance เนาะอย่างวันนี้เนาะก็จะมีแบบว่าหลาย
่
ๆ ทีมน้องๆที่แบบว่ามาแข่งขันกันอะไรอย่างเงี้ย่ค่ะเรามาโชว์อย่างเดียวเลยหรือว่ามีแบบว่าคอมเมนต์อะไรพวกนี้ไหมให้น้องๆไหม
ใช เอ่อเรามีโชว์โชว์อย่างเดียวเลยค่ะ ใช่วันนี้ ไม่ได้ไม่ได้มาคอมเมนต์อะไร คือแบบ
แล้ว
น้องเก่งกันหมด
อ่าฮะเรามีแบบเตรียมความพิเศษอะไรยังไงมาบ้างคะวันนี้
ก็โชว์นี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นแหล่งของนักเต้น ก็เลยมีมีกิมมิคความเป็นนักเต้นสูงเพลงนี้ก็เลยแบบ เออ อยากจะให้ทุกคนรอดูค่ะ
อ่าฮะเรามีได้ดูแบบน้องๆเต้นกันบ้างไหมคะวันนี้
ดูค่ะ ได้ดูดูจูเนียร์ไปน้องแบบเก่งกันมาก คือแบบตัวเล็กแต่ว่าแบบเต้นแรงมากเลยค่ะ ใช่
อ่าฮะแล้วเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าแบบว่าเหมือนเด็กๆแบบโหวันนี้มากันแบบแน่นมากเลยหลายหลายทีมมาก
หลายทีมมากปีนี้แบบแล้วแต่แต่ละทีมคือแบบเก่งมากค่ะ
เราส่งกำลังใจยังไงให้น้องๆบ้างคะ
ก็รู้ว่าน้องจะทำเต็มเต็มที่ทุกโชว์เลย เพราะว่าแบบจากที่เห็นมาคือแบบไม่แผ่วคือแรงมาตลอดก็คือแบบ อยากจะให้น้องๆสู้ไปอีกค่ะ
ไหนๆเราก็แบบว่าเป็นแบบสายเต้นแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยเรามีแบบแนะนำอะไรน้องๆดีเผื่อแบบว่าเอ่อเด็กๆเนาะจะได้แบบเอาไปแบบเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะแนะนำให้เอ่อให้ระวัง <laughs> ระวังด้วย เพราะว่ารู้ว่าแบบน้องทุกคนเราต้องแบบเต้นแรงอะไรอย่างงี้ แต่ว่าให้ให้ระวังสุขภาพด้วยอะไรอย่างงี้ ดูแลตัวเองเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆด้วยค่ะ
แล้วอย่างเทคนิคของเราอะคะทำไมเราเราแบบมีเทคนิคอะไรในการที่จะแบบว่าเราเต้นแข็งแรง
อาจจะเป็นการเอ่อใช้หน้าท้องมากขึ้น เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าน้องหรือว่าทุกคนนะคะใช้หน้าท้องปุ๊บจะเต้นได้ดีขึ้นมาแบบ สิบเปอร์เซ็นต์เลยขึ้นมาอีก
อ่ะอาจจะฝากให้แบบว่าน้องๆที่สนใจมาในสายนี้ค่ะว่าต้องเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
ก็เรื่องของเอ่อเวลาหรือว่าถ้าใครแบบคิดว่าแบบตัวเองชอบสายนี้ก็จะบอกว่าลองเลยค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมากลองเลย เชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบ
ก็เออเดี๋ยวขอเอ่อฝากงานนี้หน่อยดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ ก็อยากจะฝากทุกคนดูเอ่อ Hip Hop International แล้วก็ performance ของ KIERA นะคะ ในเพลง Movin' ค่ะ
ฝากผลงานค่ะเพลงเพลง
เอ่ออยากจะฝากผลงานที่เพิ่งปล่อยไปนะคะ เป็น เอ็ม วี Movin' นะคะ ก็ไปดูได้ที่ บี ดี แอล เอ็ม ดี Entertainment ใน YouTube ค่ะ แล้วก็ส่วนช่องช่องทางอื่นนะคะ ก็มีใน ไอ จี Facebook TikTok มีหมดเลยค่ะ กด บี ดี แอล เอ็ม ดี ได้หมดเลยค่ะ
feedback เป็นยังไงบ้างคะได้เข้าไปแบบว่าดู feedback แฟนๆไหม
ดูค่ะ ดีมากแบบคอมเมนต์เยอะมาก แล้วก็แบบเป็นคอมเมนต์ที่แบบทำให้ซึ้งอะแบบเขาเขาพูดดีมากเลยค่ะ happy ค่ะ
อ่าฮะใจฟูเลยไหมคะพอเพลงออกมาแล้วแฟนชอบ
ใจฟูเลยค่ะแบบรู้สึกว่าแบบอิ่มใจเขาแบบ
แล้วกับเพลงตัว challenge ของเราล่ะคะที่แฟนๆแบบ
ก็เห็นคนเริ่มทำแล้ว แล้วก็เราก็มีเพิ่มมาอีก challenge หนึ่งเป็น challenge เอ่อ open rap verse ก็เห็นหลายคนมาเขียนแรปของตัวเองในท่อนเพลงหนู ก็รู้สึกแบบ ว้าว แบบเขาเก่งกันมากแบบเขาคิดได้ไง
ไม่ยากไปใช่ไหม
ใช่ เก่งมากคิดได้ไงแบบเออใช่
แล้วเดี๋ยวเรามีแบบว่าไปเจอแฟนๆที่ไหนบ้างไหมคะ
อะไรนะคะ
เดี๋ยวเรามีไปเจอแฟนๆที่ไหนบ้างไหมเอ่ย
เอ่อจะมีของงาน Mindy วันที่ สิบเอ็ด ค่ะ ใช่ จะได้ไปเจอแฟนๆเป็น guest ค่ะ ใช่
อ่าฮะงั้นฝากให้แฟนๆติดตามหน่อยดีกว่า
ก็ฝากให้แฟนๆคลับทุกคนนะคะ ติดตามหนูได้ที่ KIERAselbe หรือว่าติดตามทางค่าย บี ดี แอล เอ็ม ดี Official ได้ค่ะ
งั้นปิดท้ายขอโชว์ challenge สักนิดนึงดีกว่า
Challenge ค่ะท่าเป่าเล็บละ แค่นี้ก่อนให้ไปดู เอ็ม วี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ